อย Channel นะครับ วันนี้ผมจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับดันแมลงนะครับ เราจะทำยังไงถึงจะทำรอบดันแมลงได้เร็วนะครับ จะได้คุ้มเวลาเล่น หนึ่งชั่วโมงจะได้ลงได้คุ้มสุดนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอ เอ่อ เซตอาชีพที่ผมใช้ประจำนะครับ เพราะผมลงดันแมลงเป็นชีวิตจิตใจลงทุกวันเกลือทุกรอบนะครับ แล้วก็ จะมาแนะนำว่าเราต้องใช้อาชีพไหน buff ไหน ทำไมถึงใช้อาชีพนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โทษนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเพราะว่า คอนโดผมมันอยู่ติดถนนนะ มันจะมีเสียงแบบรถวิ่งผ่านนู่นนี่นั่นนะครับ ธรรมดานะ ผม <laughs> พยายามอัดให้เงียบที่สุดละ ก่อนเข้าเนื้อหานะครับ แอดขอแนะนำ ร้าน mumgameshop นะครับ รับเติมเกม มีทุกเกมนะครับ ขายบัตรเติมเงิน บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แอดฝากด้วยนะ ขอบคุณครับ โอเคครับผม อย่างแรกเลยนะ อาชีพแรกที่เราจำเป็นต้องมีเสมอใช่ไหมคือ Wizard นะครับ Wizard จำเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ท่ารีเกจของ Wizard นะครับ มันจะทำให้เรามีเกจใช้แปลงร่างได้ตลอดทั้งดันนะ จะทำให้เราแบบ ไม่ต้องมาพะวงว่า เอ้ย เกจจะพอไหม มันจะพอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ Wizard จะเป็นตัวที่เอามาปิดช่องโหว่เรื่องเกจของตัวละครเรานะครับทำให้เราแปลงร่างได้ตีบอสได้รวดเร็วตลอดทั้งดันนะครับ Wizard นี้ผมถือว่าเป็น support นะ ต่อไปก็คือนักธนูนะครับ หรือว่า เอฟ เอ นะ Force Archer นะครับ จำเป็นยังไงจำเป็นเพราะว่านักธนูเนี่ยมันมีฮิวหมู่นะครับทำให้ คนในตี้เนี่ยตายยากขึ้นนะครับ แล้วก็มี buff มี buff เพิ่ม Attack นะครับ เพิ่ม Attack Up เนี่ยครับ สามารถใช้ได้ทั้งตี้นะครับทำให้ คนในปาร์ตี้ตัวละครเราเนี่ยทำ ดี พี เอส ได้สูงขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ ขาดไม่ได้เลยก็คืออาชีพ Blader นะ Blader เนี่ยผมแนะนำนะครับให้มี สอง ตัวนะครับ อย่างต่ำนะครับต่อรอบ เพราะ Blader เนี่ยเป็นอาชีพที่ ดี พี เอส เร็วที่สุดในเกมแล้วนะ ไม่มีอาชีพไหนทำ ดี พี เอส ได้เยอะได้เร็วเท่า Blader นะครับ โดยใช้ Battle Mode สอง นะครับ กด Full Buff จะทำ damage ได้ค่อนข้างดี แล้วมี สอง ตัวเนี่ยมันสามารถช่วยกันเจาะเกราะบอสนะครับ ช่วยกันเจาะเกราะบอสแล้วก็ผลัดกัน critical บอสได้ สอง ตัวก็ใช้บอสสองตัวเราก็ใช้ Blader buff critical คนละทีนะครับ ตัวละครั้งอะไรเงี้ยครับ มันจะทำให้ damage สูงขึ้น ต่อไปนะครับ ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งก็คือ Warrior นะครับ Warrior เนี่ยคือ จำเป็นอย่างมากนะครับ ต้องมีนะครับ บังคับว่าต้องมี ถ้าอยากทำเวลา เพราะ Warrior เนี่ย ตีโคตรแรงนะครับ Warrior ที่มีของเนี่ยจะใช้ Battle Mode สามฟาดนี้ทีละหมื่นสองหมื่นเลยนะครับ ยิ่งใครมีซื้อซื้อ skill ของ Battle Mode สามเนี่ยจะทำให้ ตีแรงขึ้นมหาศาล แถม Warrior มี buff เลือดนะครับ มี buff เลือดทำให้ ทีมเราตายยากอีกระดับหนึ่งอีกครับ เพราะเพิ่ม Max เอช พี นะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อีกอย่างก็คือตัวม่วงนะครับ นี่สำคัญที่สุดเลย ตัวม่วงของ Warrior เนี่ย สามารถเพิ่ม Attack ให้ทั้งทีมนะครับ คล้ายๆกับของนักโนครับ แต่เพิ่มแป๊บเดียว แต่มันโคตรดีสำหรับตีบอสนะครับ ช่วยเร่ง ดี พี เอส ได้อย่างโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะครับ แล้วก็ Warrior เนี่ยมี debuff ค่อนข้างดีนะครับ ช่วยลดเกราะบอส ช่วยลดเอ่อ Critical Resistance ให้บอสนะครับ เราทำให้เราตีคีบ่อยขึ้นนะ ทำให้ทำ ดี พี เอส ได้เยอะขึ้นโดยรวมนะ ต่อไปก็คือ อาชีพที่คนคิดว่าไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันจำเป็นต้องมีนะครับ ก็คือ จี แอล ครับ เพราะ จี แอล เนี่ย ดี พี เอส ไม่แพ้ Warrior นะครับ แล้วก็สำคัญก็คือเขามีเจาะเกราะที่ไม่ทับกับอาชีพอื่นนะครับ มันสามารถช่วยให้เราจบบอสได้เร็วขึ้น แล้วโดยธรรมชาติของ จี แอล เนี่ย เน้นตีถี่ ตีเรื่อยๆ แต่เน้นๆตีแรงๆนะครับ เขาก็มีความสามารถในการหน้าดงหน้าแดงของเขาทำ ดี พี เอส ได้ค่อนข้างดี เอ่อ ต่อมาก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือขาดไม่ได้เลยครับ จำเป็นมากก็คือ เอฟ บี นะครับ Force Blader นะ Force Blader เนี่ย เจ้าพ่อเจ้าแม่ debuff อยู่แล้วครับ ใครที่เล่น Force Blader เนี่ยเขาจะรู้ดีว่ามันเด่นเรื่อง debuff นะครับ เรา debuff บอสมีทั้งลดเลเวลนะ ลดคีนะครับ ลดเกราะนะครับ ทำให้เราเนี่ยจบมอนได้ง่ายขึ้น จำเป็นต้องมี แล้วก็แต่ละ skill ของ Force Blader เนี่ย cooldown เร็วมากครับ แทบจะใช้ได้ทั้ง mini boss แล้วก็บอสทุกตัวในดันเลยนะ จำเป็นต้องมี Force Blader นะครับ สำหรับใครที่เล่น Force Blader ใหม่แล้วไม่มีเงินนะครับ แนะนำให้ทำของไงก็ได้ให้ถึกที่สุดนะครับ ใส่คุม Guardian อะไรเงี้ย แทนที่จะคุม Fighter เพื่อยืนนานๆ ทนๆนะครับ จะได้ยืนกับบอสนานๆ จะได้ debuff ได้ง่ายๆ ไม่ต้องกลัวตายนะครับ เนี่ยครับ อาชีพที่ผมใช้ก็จะมีประมาณเนี้ย ทีนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือรถมอไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบูหรือ อาร์ ดับเบิลยู ครับ แนะนำให้มีอย่างน้อยก็คือบูนะ ทั้งตี้ก็คือต้องใช้มอไซค์กันหมดนะครับ เพื่อความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ จาก A ไป B จากบอสต่อไปเนี่ย เราจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง อย่างที่ผมลงกับปาร์ตี้นี้นะครับ ไม่ใช่ปาร์ตี้ประจำผมด้วยนะครับ ผมแค่มาแจมเขาเฉยๆ ใช้เวลาแค่ไม่ถึง แปด นาทีนะครับ เจ็ด นาที ประมาณ เจ็ด นาทีปลายๆเกือบ แปด ซึ่งผมว่ามันเร็วมากเลยนะ มันถือว่าเร็วมากนะ แล้วผมก็ลงกับตี้นี้เป็นชั่วโมงนะ หนึ่งชั่วโมงถ้าเราลงไม่ถึง สิบ นาทีครับ เราจะได้รอบ ห้าถึงหก รอบนะครับ อาจจะไป เจ็ด เลย ถ้าเราเฉลี่ยที่ เจ็ด นาทีครึ่งถึง แปด นาทีนะครับ แค่นี้ก็สามารถทำรอบได้แล้ว โอเคครับผม สำหรับข้อมูลก็มีประมาณนี้นะสำหรับอาชีพนะครับ แล้วก็ส่วนเลขแดงเนี่ย แนะนำว่าทุกคนก็ต้องมีเลขแดงพื้นฐานระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราทำของไม่ถึงเนี่ย มันก็จะไม่ได้เวลานี้แน่นอนนะ ทุกตัวต้องมีของในระดับหนึ่งครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ขอแค่มีของในระดับหนึ่งไม่ต้องเยอะก็สามารถลงได้ไม่เกิน แปด นาที เก้า นาทีก็ลงได้ทุกคนแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe Channel นี้หน่อยนะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปให้คนได้ชมกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้บ๊ายบาย